ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าในยุคน้ำมันราคาสูงแบบนี้นะครับ TOYOTA CAMRY HYBRID คันนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับในยุคนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้เป็นปี 2019 นะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมนะครับสภาพภายนอกนะครับภายในกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันก่อนเลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวสีนะครับดูหรูหรานะครับเรียบหรูนะครับตัวไฟโคมไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบใหม่เลยนะครับตัวไฟเนี่ยจะมีไฟ daylight ด้านในโคมเห็นไหมครับสภาพโคมเนี่ยก็สวยใสเลยนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีตัวแถบสีฟ้านะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะครับ กันชนด้านหน้านะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดให้มาครบนะครับสำหรับตัวกระจังตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่า ทำมาดูโดดเด่นนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวเป็นออกเป็นสีเทานะครับพลาสติกสีเทานะครับตัดกับตัวกันชนนะมันจะดูไม่เรียบมากนะครับก็ดู หรูๆนะครับแล้วก็ดูเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วยนะครับตัวกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าเห็นไหมเป็นโครเมียมนะครับดูสวยงามนะครับดูจะเล็กลงนะครับโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ นี่เป็นตัวล้อแม็กนะครับคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์จากโรงงานมาเลยนะครับโลโก้ด้านข้างไฮบริดนะครับมีติดมาให้ครบนะครับอันนี้นะครับมือเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับทั้ง4บานเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับตัวหลังคาเนี่ยจะมีเป็นตัวสลูปนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่า ออปชั่นนะครับหรูหรามากนะครับสำหรับตัว TOYOTA CAMRY HYBRID คันนี้นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับตัวไฟนะครับโคมไฟสภาพก็ใสสวยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับสภาพโคมไฟนะครับใสสวยเลยนะครับมีโลโก้ Camry นะครับเป็นโครเมียมนะครับตรงกลางนะครับ นี่สภาพสวยเลยนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับสภาพเบาะนะถ้าสังเกตเนี่ยตัวปีกเบาะไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะสภาพสวยนะครับเดินตะเข็บได้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งบอกเลยว่าจัดว่าสภาพเนี่ยลูกค้าใช้งานมาก็จัดว่ารักษานะเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ออกมาด้านหน้าตัวคอนโซลด้านหน้าต่างๆเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ดูหรูหรานะครับกับตัวลายไม้นะครับแบบสีเงินนะครับนี่ ออกมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวหนังสีดำนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยขอบนะครับเป็นโครเมียมสีเงินนะครับ แต่ด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับสังเกตดูจากตัวระหว่างขาอันนี้คือเบาะด้านหน้าเราปรับเป็นผู้โดยสารนั่งปกติขับปกตินะครับก็จะเหลือที่เยอะเลยเห็นไหมครับนี่ ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยจะนั่งด้านหลังให้เป็นคนขับรถเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนเบาะขึ้นไปได้นะครับก็จะมีที่กว้างมากขึ้นนะครับตัวนี้ แอร์ตอนหลังก็มีมาให้ครบนะครับสังเกตตัวแอร์ตอนหลังนะตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวช่องเสียบ USB ให้ถึง2ช่องด้วยกันนะครับไม่ต้องเอื้อมไปถึงด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวม่านด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวม่านด้านหลังนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับเนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านหลังเห็นไหมกดเป็นไฟฟ้าขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้เลขไมล์นะครับไปอยู่ที่ 95,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขไมล์ก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นแบบ multifunction นะครับ ก็จะมีตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ระบบ cruise control ก็มีมาให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเกียร์พวงมาลัยด้วย paddle shift นะครับ มีติดมาให้เลยเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะนะครับเบาะไฟฟ้าด้านหน้าก็จะมีตัว memory เบาะให้มาถึง 2 จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งก็สะดวกนะครับ บางท่านก็เป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ ขับสลับกันนะครับ ไม่ต้องมาปรับใหม่นะครับ ก็สามารถกดเลือกเซตไว้ได้เลยนะครับ ใครขึ้นรถกันไหนก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ วิทยุนะครับเป็นวิทยุเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นติดรถยนต์จากโรงงานมาเลยนะครับ ตัวหน้าจอต่างๆนะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับนี่กล้องมองหลังนะครับ ภาพคมชัดนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ ตัววิทยุก็กดเลือกได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่เป็นกดปุ่ม home ต่างๆนะครับ เข้าได้ง่ายๆเนี่ยเห็นไหมมีแอปต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมินี่สละซ้ายขวานะครับ มีระบบ nanoe ด้วยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นตัดแสงนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนพิเศษเลยก็จะมีตัวหลังคานะครับ เป็นตัวหลังคา สลูปนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เปิดได้นี่เห็นไหม บางท่านก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปพวกป่าพวกอะไรเนี่ย สามารถเปิดเอาอากาศข้างนอกเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็อากาศเย็นนะเย็นขึ้นเยอะนะครับ สมัยนี้ <laughs> ช่วงนี้นี่อันนี้ตัวสามารถถ้าร้อนๆเนี่ยเราสามารถปิดได้นะครับเห็นไหม ก็ตอบโจทย์นะครับ ใช้งานได้ทั้ง ในเมืองนะครับ แล้วก็ออกนอกเมืองนะครับ ก็ Camry คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งบอกเลยว่าระบบไฮบริดเนี่ยตอนเครื่องยนต์ดับนะครับ ที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้านะแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับ เพราะว่าความพิเศษของระบบไฮบริดเนี่ยก็คือว่าเขาใช้ไฟฟ้านะครับ จากตัวแบตลูกใหญ่นะครับ เพื่อที่มาปั่นตัวแอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแอร์ก็จะยังเย็นอยู่นะครับ เย็นมากด้วยนะครับ <laughs> ผมนั่งนี่ยังหนาวเลยต้องปรับ25ไหมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือหากันอยู่สำหรับตัว TOYOTA Camry นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ ได้ปีใหม่ด้วยปี 2019 นะครับ แล้วตอนนี้ราคาเนี่ยผมบอกว่าราคาฟังได้เลยนะครับ กับราคานะครับที่สุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 1,179,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่า ถูกมากนะครับ ถูกมากลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับ ตอนนี้นะ หนึ่งเลยนะครับ ได้รถสภาพใหม่นะครับ แล้วก็2เลยนะครับ ราคาฟังได้นะครับ ปีก็จับว่าใหม่นะครับ ปี 2019 นะครับ ลูกค้าใดหาอยู่นะครับคันนี้ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับเนี่ยรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามาลงเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ